พลังกันในการสร้างเมืองหนองคายของเราสืบต่อไปนะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้เดินทางมาร่วมงานในวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับในนามของเทศบาลเมืองหนองคาย ในนามของท่านนายกอุรยศเอียสกุลพร้อมกับทีมงานท่านผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองคาย นะทุกท่านนะครับ ต้องกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ ครับเป็นการรวมพลังกันนะครับ ที่เราจะได้ช่วยทำให้ เมืองหนองคายของเราสวยงามดั่งดอกไม้ นะครับ รุ่งเรือง นะครับงดงาม ครับทุกภาคส่วนครับช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ส่วนของอำเภอโดยท่านนายอำเภอ ส่วนของหัวหน้าส่วนการงานทุกส่วน ส่วนของเทศบาลก็ต้องอาศัยนะครับท่านนายกท่านรองนายกท่านสมาชิกสภาเทศบาลท่านที่ปรึกษาท่านเลขา นะครับ ทุกท่านนะครับล้วนแต่มีความสำคัญในการสร้างเมืองหนองคายของเราร่วมกัน นะครับ เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะได้อำนวยอวยพรให้แก่กันและกัน ให้แก่องค์พระธาตุแห่งนี้เป็นศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองหนองคายสืบต่อไปครับ เป็นภาพที่สวยงามครับเป็นภาพที่งดงามเป็นอย่างยิ่งครับตอนนี้ ขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายครับท่านราชัน สุนหัวนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรหนองคายท่านพลตำรวจตรีพรชัยชลอดี นะครับท่าน รองนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านท่านท่านทัศนา วันวิริยานภาพร นะครับ แล้วก็ท่านที่มาร่วมงานครับท่านนายอำเภอครับท่านประยูรอารันรุตนะครับเดินทางมาร่วมงานด้วย เราจะมีรำนะครับรำบวงสรวงซึ่งมีความงดงามสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านอย่าเพิ่งกลับนะครับขอความกรุณาว่าให้ช่วยกันนะครับดูแล ว่าลูกหลานของเรามีความงดงามขนาดไหนครับห้าร้อยชีวิตครับวันนี้ ครับห้าร้อยชีวิตนะครับจากชุมชนนะครับในเขตเทศบาลเมืองหนองคายแล้วก็โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสมองยาโดยท่านดรพัชรินทร์ชัยจันทร์นะครับนำนักเรียนมาหนึ่งร้อยห้าสิบชีวิตครับ ฝึกซ้อมการรำโดยนางนาง คุณครูเกศรวรรณราชนะครับคุณครู นงคลานจันพุทธาคุณครูกิติชัยศรีหาชัยนะครับจากทหนึ่งนะครับศรีทาไข่นะครับจากทหนึ่งนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ แล้วก็จากเทศบาลสามโดยท่านผู้อำนวยการรัตยาณหนองคาย นะครับ ดูแล อำนวยการนะครับครูผู้ฝึกซ้อมก็คือคุณครูกิรัตยาทุรีคุณครูนิพาพรผลอ่อนคุณครูโรงเรียนเทศบาลสามทุกท่านนะครับนางรำของเราร่วม ขบวนวันนี้ร่วม บวงสรวงวันนี้ประมาณห้าร้อยชีวิต ห้าร้อยชีวิตแล้วก็ที่สำคัญครับ มาจากชุมชนต่างๆด้วยโดยสมาคมโดยสมาคมส่งเสริมศาสนาและศิลปวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย โดยคุณพ่อคุณแม่นะครับเมื่อกี้สอบถามท่านแล้วนะครับยังสวยยังปิ้งอยู่เลยนะครับเจ็ดสิบหกนะครับสุดยอดนะครับนี่ก็คือความงดงามนะครับอยู่ในร่างกายที่สวยงามนะครับอารมณ์ นะครับอารมณ์ดีสุขภาพแข็งแรงอย่าลืมนะครับ ริมโขงของเราสวยงามนะครับออกกำลังกายนะครับดูแลตัวเองนะครับ มากกว่าครึ่งหนึ่งก็คือการดูแลตัวเองนะไม่ใช่พึ่งหมออย่างเดียวนะครับต้องพึ่งตัวเองด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับในส่วนของ การรำบวงสรวงของคุณพ่อคุณแม่ของ พื้นที่ตรงนี้วัดสิริมหากระจาย นะครับวัดท่าใต้ วัดป่าพร้าวป่าหลวงขอบพระคุณประธานชุมชน นะที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราค่อนข้างที่จะภูมิใจ นะครับในส่วนที่เป็นพระธาตุที่สวยงาม องค์สุดท้องน้องสุดท้ายเรียกว่าพระธาตุล่าหนอง นะครับ ขอบคุณโรงเรียนชราบาลจังหวัดหนองคายครับมากี่ชีวิตนอ ชราบาล เป็นร้อยเลยครับสุดยอดครับเรามีโรงเรียนชราบาลนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของเรามาร่วมกันทำกิจกรรมสวยงามครับ นะขอบคุณเทศบาลหนองคายนะครับโรงเรียนชราบาล นะครับขอบคุณผู้อำนวยการด้วยครับพี่หมูนะครับ นะ ท่านผู้อำนวยการคมศักดิ์เอียสกุลนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการ พัชราเอียสกุลนะครับดูแลในส่วนของ กองสวัสดิการสังคมนะครับขอบคุณเทศบาลหนองคายครับโดยท่านอุรยศเอียสกุลพร้อมกับทีมงานครับท่านรองผู้ท่านรองนายกนะครับท่านรองนายก ขอบพระคุณในส่วนของภูธรหนองคายครับท่านผู้บังคับการนะครับท่าน ที่ท่านได้ให้เกียรติอย่างสูงยิ่งครับท่านพลตำรวจตรีพรชัยชลเดชนะครับ นะครับ ขอบพระคุณท่านรวงทองพลธิราชนะครับจากวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายนะครับมีทุกงานมาทุกงาน ขอบคุณอย่างสูงครับท่องเที่ยวด้วยนะครับท่องเที่ยวจากสำนักพุทธด้วยครับจากสำนักพุทธนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมาพร้อมหรือยังครับ คุณครูเกศรพร้อมยัง พร้อมเนาะ พร้อมนะครับนางรำทุกท่านนะครับเพื่อร่วมบวงสรวงให้กับองค์พระธาตุล่าหนอหนองนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของเมืองหนองคายของเรานะครับเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นเกียรติแล้วก็ ชมความสวยงามของพิธีรำบวงสรวงณบัดนี้เรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับ
วันเอ่ยวัน ทา นกผัดทาขึ้นถึงเสียน สิบนิ้วต่างถูกเทียน พวง มาลาแทนดวงใจ ลูกขอบูชา องค์มหาพระธาตุใหญ่ ลาน้องอันวิไล ปวงข้าได้น้อมวันทา รายรำร้องถวาย ด้วยจิตใจใส่ศรัทธา